เอาอาหารถวายพระค่ะ นี่นะคะ ถวายจ้ะ พระนะคะ นั่งมีเก้าอี้นั่งหมดนะคะคนมีอายุก็นั่งได้ค่ะ นี่นะคะพระกำลังจะฉันเพลนะคะก็ใครเอากับข้าวมานะคะก็มาถวายนะคะ ถ้าใครไม่ได้มีไม่ได้เอาภาชนะส่วนตัวมาก็ไปใส่ถาดที่วัดนะคะ ใส่ถาดที่วัดนะคะคนเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่คือประเพณีของไทยเรานะคะ สงกรานต์นะคะ เราก็มาถ่ายทำที่นี่นะคะ นี่นะคะเยอะมากเลยนะคะพระกำลังฉันอยู่นะคะ อันนี้คือวัดตะกำนะคะวัดตะกำนะคะใครมาได้นะคะอยู่ใกล้ๆเขตประเวศนะคะ ค่ะที่นี่นะคะ อันนี้เราให้ชมนะคะแบบยาวๆเลยนะคะ นี่นะคะ คนจะเยอะนะคะคนจะเยอะนะคะคนไปทำใส่บาตรนี่ก็เยอะเลยนะคะ ก็อยากจะให้พี่น้องต่างชาติได้ชมนะคะประเพณีของไทยเรานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพระพอเสร็จพระก็จะรับบาตรรับนะคะ บัตร ผู้คนก็เอาอาหารมาถวายพระนะคะอันนี้เดินเดินไกลไม่ได้นะคะเจ็บนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดไลฟ์ให้นะคะให้ลงที่ YouTube นะคะ นี่นะคะ อ๋อวันนี้นั่งนานค่ะนั่งนานค่ะเพราะขามันเจ็บก็เลยไปไลฟ์ไกลๆไม่ได้นะคะ เราก็อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าคนมาทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์นะคะอาหารเยอะมากค่ะอาหารเยอะค่ะ